วันนี้จะมารีวิว Robot Roomba Combo นะคะ i5
หาย
อือฮึ
หา
สำหรับดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปในตัวด้วย
ตาตา
ทำให้พื้นเปียกด้วยใช่แล้วครับอือฮึแล้วจะมีอะไรบ้างในกล่อง อันนี้แท่นชาร์จ แผ่นรอง ตัวเครื่อง อันนี้ตัวสำหรับถูพื้นแล้วก็ดูดฝุ่นไปด้วย จะได้มาสอง สองตัว คือตัวที่ดูดฝุ่นด้วย อันนี้สำหรับแค่ดูดฝุ่น อันนี้ดูดไปแล้วนะคะ วิธีใส่ อันนี้ตัวใส่น้ำ แต่ว่าดูดฝุ่นได้ด้วย
Hey.
อันนี้สำหรับใส่น้ำ แล้วก็จะได้เป็นที่แปะสำหรับถูพื้น
Tita, tita, tita.
อันนี้สำหรับแปะอย่างนี้
Yeah.
ให้เปียกให้ถูพื้น ถ้าเราเอาน้ำใส่มันก็จะเปียกอัตโนมัติเลย มันไม่ได้ มันเปียกมันซึมลงมาข้างล่างเลย แต่ว่าฝุ่นเขาก็จะดูดแยกเฉพาะ แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มาด้วย สำหรับเอ่อเป็นแนวทางในการใช้
Tita.
ตัวนี้เขาให้มาฟรี เป็นที่กรองฝุ่น
Tita.
ถอดฝุ่น กดตรงนี้
Lati. La.
นี่กดตรงนี้
La roti.
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมามาทำ ดานิเอลเดี๋ยวมามาทำ กดตรงนี้เขาจะมีรูปถังขยะให้อยู่นี่
Oh, oh.
เรากดตรงนี้แล้วเขาจะออกมาง่ายๆเลย นี่ เราก็แกะตรงนี้ออกมา
That's one.
อือฮึนี่ สำหรับเททิ้ง
Thirteen.
เวลาจะใส่ ก็ตรงนี้ อันนี้ยัดเข้าไปใส่ก่อน
Sure.
โซ โซ ง่ายๆเลย อันนี้สำหรับทำให้พื้นเปียกถูพื้น แกะทำความสะอาดง่ายมาก อันนี้ก็ฝุ่นเหมือนกันตัวเก็บฝุ่น แกะอย่างนี้
Two.
อือหือแกะอย่างนี้ แล้วก็ปิดง่ายๆเลย
Out.
เดี๋ยวมามาทำลูก
Opa, opa.
เออตรงนี้เปิด เปิดใส่น้ำ
Up,
ง่ายมาก
up, ooh.
อือหือ อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน มานี่ออก โส เหมือนกัน เอาลงไปข้างล่าง โส
Da, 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 da.
จึ๊บ อื ม